นะคะเรากลับมาเจอกันตรงนี้พร้อมกันตรงนี้นะตรงนี้
ผมพาท่านมาชม ถนนกว้างแคบที่ มณฑล เฉินตู ดูบรรยากาศ สวยนะครับดู ดูต้นไม้ก็แปลกนะครับดู นี่ครับไกด์ผมนี่ครับทัวร์ผมนะครับ นี่ครับโอ้โหพวกเรามาด้วยกันดี บายบายกล้องหน่อย ทัวร์ผมนะครับ นิดหน่อยทัวร์ มาทั้งหมด สิบห้าท่านนี่กระจัดกระจายหายหมดแล้ว ดู ขั้นแรกเลยนะครับ ขั้นแรกครับคุณใหม่ เราต้องไปทัวร์ห้องน้ำก่อน ดีไหมครับ อ่าไปเลย honor แปลว่าอะไร honor ที่ถนน กว้างแคบนะครับที่เมืองจีนแห่งนี้ มีวิวสวยนะครับดูเห็นไหมครับมีน้ำตกลงมาจาก ตึกเขานะครับ ดู ตรงนั้นห้องน้ำนะครับ นี่เห็นไหมดูซะก่อน ว่าเมืองเขาน่าเที่ยวแค่ไหน เขาทำดีนะครับลักษณะเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยนะครับดูครับ เนี่ยญี่ปุ่นคล้ายๆเลยนะครับดูครับคนนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ ผมมาช่วงนี้พฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด ถ้าช่วงตุลาเป็น วัน ชาติเขายิ่งเยอะ อุ้ยท่านดู คนจีนนะครับดูคนจีนเขามีรำอะไรเขาด้วยดูครับ โอ้สุดยอดจริงๆเลยเออ นี่ก็มีความสุขนะครับดูครับ เนี่ยผมถ่ายเขาให้ถ่ายหรือเปล่าไม่รู้ เห็นไหมครับหรือเขามีความสุขมากเลยนะครับนี่ โอ้สุดยอดเลยนะครับไปเราไปเที่ยวกันต่อเลย นี่ครับผมพาท่านชมนะครับเมืองเขา เห็นไหมครับ คนเยอะมากเลยนะครับวันนี้เป็นวัน วันพฤหัสนะครับไม่ใช่วันหยุดด้วยนะครับดู ประชาชนมากันนี่มีขายพัดด้วยครับพัดเห็นไหมครับ พัดสวยงามมากเลย โอ้ยคนถ่ายรูปกันใหญ่เลยดูครับ โอ้ภาษาจีนสวยมากเลย ภาษาจีนแปลว่า อ่า ความกว้าง ซอยกว้างนะครับ นี่ครับ ดู ก็ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับน่าเที่ยวมากเลยดูครับ เขาบอกว่านี่คือซอยกว้างเขานะครับ ดูเขามีชามาให้กินด้วย พระเอกเรานี่พระเอกเราเตะท่าเก่งมากเลย ดู นี่ เท่อย่าบอกใครเลยนะครับคนนี้เหมือนพระเอกหนัง นะครับ เห็นไหมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยดู นี่น่าเที่ยวนะครับชมนะครับชม นี่ก็มีขายอะไรเต็มไปหมดเลย นี่สัญลักษณ์อ้าวไม่ถ่ายรูปเหรอครับ
แต่ว่าไอ้คนนี้มันหน้าคล้ายๆไอ้เจนเว้ย
ไหน พระเอกเรานะครับ <laughs> นี่ผมมาเที่ยวนะครับเจอคน คนญี่ปุ่นด้วยนะครับนี่ท่านนี้เป็นคนญี่ปุ่นนะแต่พูดญี่ปุ่นไม่ได้นะครับ
ชื่อน้องโต้งครับ
น้องโต้งนะครับ โอ้โหเตะท่าดูนะครับท่านนี้ ก่อนนี้เคยเล่นหนังนะครับ โอ้โห เอ วี ใช่ไหม อ๋อนี่เหรอ เอ วี อ๋อนี่เหรอ โอ้โห รอ
จะถ่ายรูปพี่พอดีเลย
โอ้รออย่าไปบอกใครนะครับโอ้โหคนนี้ เมื่อกี้นี้พระเอกฮ่องกงไปแล้วนะครับ ตอนนี้นางเอกฮ่องกงบ้างโอ้โหดู
สอง
นี่ใส่เสื้อ
อ่าสุดยอดสุดยอด
ใส่เสื้อสีมาเพื่อเอาซีเลยใช่ไหมเนี่ย
เออนัดกันนัดกันไอ้ข้าง
ถ่ายมาที่สีแดงจะเด่น
ข้างข้างในเข้าไปถ่ายรูปได้ไม่ใช่เลยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ
ขอเหอะ
นี่ดูนมเขาโอ้โหน่ากิน โอ้โหน่ารับประทานมากเลย ดูร้านนี้โอ้โห ควันโต้ควันโต้ อ่ามีขายเพชรขายพลอยด้วยนะครับโอ้โหดูสิครับ ดูร้านเขาโอ้โหสุดยอดเลยนะครับดู สวยครับนี่มีอ่าบรรยากาศของจีน เขาบอกมีการแสดงอะไรไม่รู้ เราหวยหัวอันนี้เป็นหม้อไฟนะครับหม้อไฟ วันนี้เขาเข้าใจทำนะครับที่เมืองแห่งนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบว่าถนนคนเดินนะครับดู ดูป๊อปครับป๊อป ป๊อปป๊อปอะไร นี่ดูเขาทำสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวนี้เขายกระดับนะครับ ป๊อป เอาอีกแล้วเจอหนังเอกฮ่องกงอีกแล้ว พระเอกเราก็ถ่ายรูปใหญ่เลยนะครับดูดู มาดเขาครับมาดเขาดู โอ้โห ดูตรงนี้ก็น่าเที่ยวนะครับ แหมถ้ามีเวลาเราต้องเจาะลึก เจาะลึกเจาะลึกเจาะลึก นี่ท่านดูครับบรรยากาศน่าเที่ยวมากเลยดูครับ มีไอศครีมด้วยนะครับเดี๋ยว เราไปดูไอศครีมเขาเป็นยังไงนะครับ นี่ไอศครีมเขานะครับโอ้เป็นรูปหมีแพนด้านะครับ ที่นี่มีหมีแพนด้าเยอะ เมืองแห่งหมีแพนด้าเลยครับ นี่ท่านดู นี่ร้านอาหารนะครับของกิน โอ้โห นี่ดูครับดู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  คนเยอะนะครับมาคนมาเที่ยวกัน มีส่วนใหญ่จะเป็นคน คนจีนของเขาเองเลยนะครับ อันนี้ว่าป๊อปมาร์ทข้างในเป็นสินค้าเล็กๆน้อยๆของฝากสวยงามเป็นตุ๊กตาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า ไปรษณีย์ดู เราไปดูซิเขาขายอะไรกัน นี่ นี่คืออะไรโอ้โหน้ำ ลูกชิ้นของหวานของหวานเราชม นี่ดู โอ้โห เห็นแล้วหิวเลยนะครับดูครับ โอ้ร้านเขาสะอาดสะอ้านมากเลยนะครับดูฝั่งขวาฝั่งขวา นี่ แพนด้าแพนด้า นี่ นี่ร้านนี้ซัวหลีนัง คนชาวเขา ผมแปลผิดก็ต้องขออภัยนะครับดูครับ สะอาดสะอ้าน ร้านรวงหน้าเดินเที่ยวจริงๆโอ้โหมีพัดด้วยนะครับ โอ้ เขาพูดอะไรไม่รู้ นี่ นี่ดูร้านเขาสวยมากเลยดู เห็นไหมครับ อุ้ยสะอาดสะอ้านน่ารับประทานมากเลยดูครับท่าน ดูอ้อยเขานะครับอ้อย เห็นไหมอ้อยเขา โอ้เสียงจอแจนะครับดู เอาแล้วตีกลองเรียก ร้องความสนใจนะครับนี่อย่างกับญี่ปุ่นเลยครับ นี่ ที่นี่นะครับ สุดยอดจริงๆแล้วนี่คืออะไร ไอ้อย่างนี้เดี๋ยวอย่าได้ไปซื้อกิน ไอ้แข็งๆนี่อย่าได้ไปซื้อกินนะ
ไม่อร่อยนะ
แข็ง เคี้ยวไม่เคี้ยวไม่ลง อันนี้มีพัดด้วยนะครับดู โอ้ โอ้เก่งมากเลย แล้วดูนี่ดีดีดี หน้ากากเปลี่ยนสี
哎，各位这边来选位置哟，川剧变脸
เปลี่ยนแล้วเปล่าไม่เปลี่ยน
双人表演，
เปลี่ยนหน้ากากไม่ยอมเปลี่ยน เราไปดีกว่าเว้ย นี่คืออะไรเราจะเข้าไปชมกันไหม
น่ารักนะเหรอคะอ๋อ
เข้าไป ดูนะครับร้าน เดินเพลินนะครับทุกท่าน เพลินมากเลยครับดูอันนี้ก็เขียนว่าอะไร ยูอีแปลว่า สมปรารถนา นี่ท่านดูดีๆ คำนี้แปลว่า สมใจนึกบางลำพูเลยนะครับดู แล้วดูประชาชนชน นักท่องเที่ยวมากันเยอะนี่ดูหลังคาแบบโบราณนะครับ โอ้โห นี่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 ดูดูเขาขายของอะไร อันนี้อะไรรากไม้ รากไม้ก็ไรมากนะครับดู นี่ดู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 รากไม้นะครับรากไม้สวยงามครับ โอ้โห เดี๋ยวดูคนดูคน เฮ้ยตรงนี้ก็สวยดูสิครับ นี่ดู ไอ้ตรงกลางภาษาจีนแปลว่ากว้างนะครับ หลูอี้หลูอี้ แปลว่าสมใจนึก แล้วนี่ก็คือ ร้านรวงเขาทำด้วยความงดงามอย่างยิ่งเลยนะครับ นี่ สวยงามนะครับ มาถึงร้านอาหารร้านนี้นะครับดู นี่ก็ทำโอ้โหสุดยอดเลยนะครับดูครับ นี่เป็นร้านอาหารที่ทุกคนเข้ามารับประทานก็จะมีบรรยากาศเช่นนี้นะครับดูครับ น่าท่องเที่ยวอย่างไร นี่ คนจีนทั้งนั้นนะครับที่พูดอยู่ในเสียงจอกแจกจอแจ ไปด้วยเสียง นี่ตัวร้านนะครับร้านขายอะไรไม่รู้ เราอย่าไปรู้เพราะเราไม่ได้เข้าไป ไอ้นี่คืออะไรร้านนี้ โอ้โหแล้วนี่เขาขายอะไรเดี๋ยวเราไปชมกัน นี่ดูครับ เห็นไหมครับ ของอ่าเป็น ลักษณะเหมือนสมุนไพรนะครับ ร้านนี้คือ สงสงสงเมาจือเจีย อ่าบ้าน บ้านหมีแพนด้าสงเหมาหรือสงเมา อ่า ลืมไปแล้วครับ และนี่คือนักร้องเขานะครับนักร้อง นี่เขาร้องเพลงที่เมืองจีนนะครับ นี่ดู โอ้โห เพราะมากเลยดูครับ เขาเรียกว่าเปิดหมวกแต่ไม่มีหมวกนะครับ ดีมากเลยครับคนนี้ร้องหล่อหน้า และนี่คืออะไร และนี่คือ ผู้เสียงดีมากเลย แม่ผมฟังเพลินเลยนะครับดูครับ เพลินเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห น่าเที่ยวนะครับดู เมืองเขา นี่เขาขายอะไรเครื่องหอมน้ำหอม นี่เราเดิน แบบดีเลยครับโอ้ยนี่เขามีพูดอะไรด้วยโอ้โหยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์ครับ โอ้โห ออกไม้ออกมือ โอ้สุดยอดเลยครับนี่นี่ดู ไปเถอะ ฉันไปก่อนแล้วนะ พักพวก นี่ดูซะก่อนว่าวิวสวยขนาดไหน นี่นี่เมืองกาญเมืองกาญ เห็นไหมครับ โอ้ยมาทะลุอีกซอยแล้ว แล้วนี่นี่อะไรดูก่อนดูก่อน โอ้ ดีมากเลย นี่ดูดูดูของกินนี่รับประทานอาหมวยคนนี้มานั่งขายอยู่นะครับ โอ้โหนี่น่ากินเลยครับหิวเลย นี่ดูน่ากินไอ้อาหมวยคนนี้มานั่งขายอยู่ เรียกร้องความสนใจนะครับ ไอ้นี่คืออะไรไม่รู้ไม่รู้ เห็นไหมโอ้โห เดี๋ยวเราไปดู เขาขายอะไรเดี๋ยวเราไปดู ไอ้นี่คือ ตัวจริง เสียงจริงเอาไม่ใช่ หุ่นขี้ผึ้ง เราเข้าไปดูกันไหม คนกลางเล่าปีนะครับ นี่เล่าปีโอ้โหคำนับ แล้วคนนั้นกวนอู้สามก๊กนะครับ ผมเข้ามานะครับโอ้โหอันนี้เตียวหุยคำนับผมเลย อันนี้ก็เล่าปีกวนอู โอ้ นี่นี่นี่เขาคำนับผมแล้วคำนับผมแล้ว โอ้ยน่าดุน่าดุ แต่รอว่าไม่ดุเลย เห็นไหมดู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  ไอ้นั่นน่าดุแต่นี่พระเอกพระเอก ดูสถานที่คนเดินเที่ยวกันนะครับ ดูนะครับโอ้โหเพลินมากเลยดูและนี่รั้วครับรั้วเห็นไหมดูรั้วครับมีต้นไม้สวยงามนะครับ แล้วนี่ก็คือน้ำอ้อย น้ำอ้อย ดู อันนี้ก็ทำลายเพชรพลอยโอ้ เพี้ยวเลี่ยงเพี้ยวเลี่ยง นี่ดูซะก่อนว่า ซอยนี้เขาเรียกซอยแคบแน่เลย แต่ละคนสวยๆท่านดูในร้านนี้นะครับ และแหละน่ากินมากเลยดู มิงฉา มิงฉาดิสาวๆสวยๆนะครับ นี่นางเอกโอ้โหสวยมากเลย โอ้ สวย เขาว่าอะไรไม่รู้เลยนะครับ น่าจะเป็นการแต่งตัวแน่เลย เห็นไหมการแต่งตัว โอ้ต้องมีการ เห็นไหมครับมีการแต่ง สวย
来看川戏，喝川茶。
มีแต่งตัวถ่ายรูปด้วยนะ ที่นี่นะครับ นี่เหมือนมากเลยนะครับดู เจออีกแล้วนางเอกฮ่องกงมาอีกแล้วอ้าวเข้าเลย Dairy Queen นะครับไอศครีมบรูช อิตาลีแปลว่าอะไร เราดูซ้ายมีแต่ หมีแพนด้าเยอะมากเลย และนี่นะครับตอนนี้เราเดินมา ชมนะครับหมีแพนด้า หมีแพนด้าโอ้โห ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบสตางค์ถูกเป็นบ้าเลย คูณด้วยห้านะครับ สี่บาทเจ็ดเจ็ด ท่านดู กระต่ายทั้งทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมร้านนี้เขาขายกระต่าย เห็นไหมกระต่ายวิ่งกันวุ่นเลยเนี่ยนะ และตัวนี้กระต่ายนะครับ โอ้โห แล้วมาดูร้านนี้ร้านนี้ ขายอะไรขายอะไรเห็ดนะครับ ดูเห็ดเขา โอ้ดูเห็ดเขาสิครับเห็ด นี่เห็ดเขานะครับโอ้โห ดูเมืองเขา เมืองอะไรเมือง เฉินตูมณฑลเสฉวน นี่ ดูสถานที่ต่างๆเดินเที่ยวเพลินเลยนะครับ และนี่คืออะไร นี่เป็นร้าน อันนี้คืออะไรเดี๋ยวดูถ่ายให้ดูนะครับ อุ้ยตรงนี้ลึกเลยเนี่ยเดิน อืม น่าเที่ยวครับน่าเที่ยว ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้หนมหนมอะไรไม่รู้ นี่ท่านดู ของกินนะครับ แต่เรากินไม่เป็นเว้ยเฮป เฮที่แปลว่าชาครับชา ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายดูสักก่อน นี่ดู โต้เต่าหวยเต่าหวย เต่าหวยนะครับไปเลย นี่คืออะไรไอ้มีคนมาร้องเพลงอีกแล้ว
都在那儿没回去的嘛，那天晒检测都没回去。
อันนี้ก็มีร้องเพลงอยู่แล้วแบบเมื่อกี้เลยนะครับดูครับ ก็จะตีนะครับไม่ได้ร้อง เห็นไหมครับ คนไต้คน คนในนี่มั่งเลยคน โอ้ดูสาวๆสวยน่าจะดู โอ้ยน่ารักมากเลย มีนม ดู เขาแต่งหน้าสวยมากเลยแล้วดู Starbucks Coffee ก็มีด้วยนะครับดูข้างในทำแบบว่า อ่า เป็นเมือง อ่าเป็นสตาร์บัคแล้วดูคนนี้ถ่ายรูปเปล่าวะ คิดตังค์แน่เลยแล้วถ่าย คนอะไรวะ นี่เขาให้ถ่ายรูปนะครับคิดตังค์นะครับ เจ้าพ่อครับเจ้าพ่อ ไปดูเราอย่าไปดูมันเยอะ เขาเป็นเจ้าพ่อ
来一位，看边的把里面坐，十八一位，所有节目都有，喝早茶看。
โอ้ยแมนจูแมนจูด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 ูเข้าไปดูเลย นี่ผมเดินจนจะสุดซอยแล้วนะครับ เหมือนใครวะสุดซอยอะที่ก็บอก สู้สุดซอยอะแหมเมืองไทยกำลังดังเลยตอนนี้ แต่ผมไม่สู้สุดซอยผมเดินสุดซอย ให้นี่นักร้องครับโอ้โห โอ้นักร้อง ทิเบตนะครับ ที่นี่ร้องเพราะมากนะครับคนทิเบต เสียงก็จะสูงนักร้องทิเบตเสียงจะสูงมากเลย อุ้ยนี่คนนี้แต่งหน้าสวยไม่ดู ใส่จะไปเล่นงิ้วแล้ว ดูครับ อันนี้แปลว่าชานะครับ โอ้แล้วคนขายโอ้ น่าไปกินเอ้ยนี่ขายชา ตรงนี้ก็อะไรสวยมากเลย โอ้เราก็เดินตามพรรคพวกไปนะครับ นี่ จะสุดซอยแล้วดูก่อนซะพี่น้องทั้งหลาย นี่ก็สวยเอ้าห้องส้วมมาแล้ว นี่ นี่ขายอะไร ไม่รู้เหมือนกัน อะไรอะไรโอ้ เนื้อครับเนื้อเนื้ออะไรไม่รู้ เห็นไหมครับบรรยากาศ เป็นยังไงครับท่านทุกท่านที่รัก เราได้ชมอะไรดีๆ สวยงาม ภาษาจีนนั้นว่าเสฉวนนะครับซื่อชวน โอ้โหหมีครับ หมีเยอะมากเลย หมีเยอะมากเลยนี่ดู